ณา เป้าประสงค์หรือว่า โฆษณาแล้วเหมือนกับ เกินจริง
พอดีมีคลิปอยู่อันหนึงไม่ได้เอามา คลิปก็เป็นอย่างนี้นะครับเขามีการ์ตูนยืนอยู่ นะครับอ่าเดี๋ยวพี่ฟังนะเพราะพี่ต้องฟังเลย เขามีการ์ตูนยืนอยู่นะยืนอยู่มุมนู้น แล้วเขายืนปืนยิง ความเป็นจริงปืนยิงปุ้งการ์ตูนก็คนก็ต้องล้มนะ แต่เพื่อให้เห็นความรุนแรงการยิง ยิงปึ้งการ์ตูนต้องต้องกระเด็นกระเด็น การการให้กระเด็นเนี่ย advertising เกินจริงไหม เกินจริง
ผมว่าอาจารย์ คือจริงๆผมเข้าใจว่าวิธีการสื่อสารเนี่ยที่อาจารย์พยายามจะถ่ายทอดเนี่ย มันมัน คนที่ดูเนี่ยอาจจะมองประเด็นไม่ไม่ไม่ชัดเจน จริงๆผมเข้าใจว่าหนึ่งก็คือว่าวิธีการสื่อสารในเรื่องของของการเห็นภาพยนตร์ คือมันสื่อสารว่าหนึ่งเรามีเป้าหมาย เป้าหมายเราต้องการให้คนดูเห็นภาพในสิ่งที่เราอยากให้เห็น แต่ด้วยวิธีการที่จะทำให้คนดูเห็นภาพนั้นเนี่ยมันมีหลายวิธี ถ้าเราทำจริงด้วยวิธีการจริงๆจังๆนะ ไปถ่ายทางสถานที่จริงจัดฉากทุกอย่างให้สมจริง มันใช้เวลากระบวนการใช้จ่ายมันสูงมาก แต่เราใช้วิธีด้วยการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกมาทำเนี่ย มันสามารถทำให้เราสื่อสารให้คนดูเห็นภาพสิ่งที่เราอยากเห็นได้ ด้วยวิธีที่ง่ายกว่า และเร็วกว่า เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำอะไรเนี่ยเราต้องพยายามหาวิธีทำให้บรรลุเป้าหมายด้วยวิธีการที่มัน ง่ายสะดวก ประหยัดงบประมาณ
<laughs> ตอกย้ำตอกย้ำตอกย้ำประหยัดงบประมาณ โอเค นะครับ ถามได้ถามได้ ครับครับ
ที่อาจารย์พูดถึงสไลด์สไลด์หนึ่งที่ว่าการกลับหัวกลับหางข้างบนข้างล่างระหว่างแคมเปญ นะคะ อธิบาย อีกสักครั้งหนึ่งค่ะเห็นภาพ ชัดๆนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ นี่คือ process model หรือ process system ที่เห็นทั่วไปตามหนังสือที่อยู่ในท้องตลาดตามในห้องเรียน การสอนนี้ต้องการอะไรครับ ต้องการให้พวกเราเป็นคนคลาสสิก ตำราฝรั่งที่สอนทั้งหมดนะ สอนเพื่อโปรแกรมความคิดนะครับ เหมือนกับ Boston Model เนี่ย แทนที่เขาจะพูดเกิดขึ้นรุ่งเรืองตั้งอยู่ดับไปพูดแล้วเขาไม่ขลังไง คุณค่าเขาน้อย คุณค่าเขาน้อย ไม่สามารถมาพูดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วได้เงิน สี่สิบ ล้านได้ในเวลา สามชั่วโมง ถ้าพูดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป คิดว่าเขาจะได้ได้มาพูดไหม ไม่ได้มาพูดหรอก เขาต้องพูดว่า Boston Consulting เพื่อจะมาวิเคราะห์ประเทศไทย ว่าประเทศไทยควรอะไรอะไรเป็น star อะไรเป็น cash cow อะไร problem child เนี่ย สี่สิบ ล้าน งั้นภาพนี้เป็นภาพที่ทุกคนเรียนเรื่อง process ไอ้เรียนเรื่อง system model จะเห็น ถ้าวันนี้เราต้องการการเปลี่ยนแปลง นะครับ ถ้าวันนี้เราต้องการการเปลี่ยนแปลง ต้องภาพนี้ครับ เรา control หรือ regulate อยู่ข้างบน เป้าชัด Input สารพัดตัวแปรเยอะแยะ Input สารพัดตัวแปร ถ้าเป้าคุณชัดนะ คุณจะ automatic ปรับกระบวนการเอง จะไปตอบคำพูดว่าปรับกลยุทธ์เพื่อดำรงเป้าหมาย แล้วเราที่ทำพฤติกรรมเนี่ยบอก เอ้ยผมเป็นคนอย่างนั้น ผมเป็นคนอย่างนี้ เราเนี่ยนะครับ เราเป็นมนุษย์ที่เป็น ultimate machine อย่าไปติดกับดักว่าเราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ ฉันเป็นคนไม่ยอมใคร ฉันก็ต้องไม่ยอมใคร ฉันเป็นคนเจ้าระเบียบก็ต้องเจ้าระเบียบ อย่าไปติดกับดักนั้น นั่นเป็นกับดักของเรานะ ทำให้เราเนี่ยดำเนินดำเนินงานแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ครับ
แต่ถ้าเกิดเรามีมันก็จะมีเรื่องของธรรมาภิบาลเข้ามาด้วย
อ้าว ผมบอกแล้วไง นี่ไง นี่ไง ลืมไม่ได้นะข้อนี้ ครับผม ครับผม อยู่หน้าไหน พวกเราทุกคนถือสองข้อนี้ ไม่ต้องพูดเรื่อง ไม่ต้องพูดเรื่องนี้ครับ ไปไหนแล้วนี่ไม่ต้องพูดเรื่องนี้ แล้วคุณฝึกไปทำไปนะ งานก็ดีตัวเราก็ได้ แทนที่จะต้อง ท่านเลขาขอลาเจ็ดวันไปปฏิบัติธรรมไม่ต้องเลยครับ ที่ทำงานนะคือที่ทำปฏิบัติธรรมของเรา
อาจารย์เป็นคำถามให้นะครับ
ครับผม
คิดอย่างไรให้ใจมีพลัง
เอานี่ไงที่คิดที่อย่างเงี้ยอย่างที่ผมสอนไว้เนี่ย ครับผม
อาจารย์กำลังจะบอกว่า เป็น รัฐบาล ใช่ไหมคะ แล้วก็อาจารย์กำลังบอกว่าขณะนี้เป็น เราต้องทำเป็น active ปัจจุบันนี้มันมาจากนโยบาย
Input
ต่าง
นโยบายเป็น Input นโยบายมาไม่มาเนี่ยพวกเราก็ต้องทำเพื่อ เป้าหมายนี้อยู่แล้ว เพียงแต่วันนี้เนี่ย Input ที่มาเนี่ยนะมันเสริมแรงเรา แต่ถ้ารู้มาว่า Input ที่มามันเป็นอุปสรรคของเราจบ จะบอกว่า Input ของของสคที่เนี่ยบอกไอ้นี่ไม่มีนั่นไม่มีเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย ดูให้ดีนะครับว่าเป็น Input ที่เสริมแรงหรือ ขัดขวาง บทบาทของสทก ถ้าเรายังไม่คิดตรงนี้ให้เคลียร์นะ เราทำไปก็บ่นไปบ่นเบาๆไว้ไม่ได้ก็ดี ครับ
คือตำแหน่งของสสกเองเนี่ย ในภาพของกระทรวงจริงๆเนี่ย ผมก็มองเห็นว่า ประเด็นแรกคือเป็นผู้รวบรวมความคิดเนี่ยน่าจะชัดกับตัวตนของสสก กับอันที่สองเนี่ยคือผู้ที่จะเล่าเรื่อง เพราะตรงนี้เนี่ยอยู่ในเวทีหลายเวทีเนี่ยผมเห็นว่าบทบาทตัวตนของสกตรงนี้ น่าจะเป็น จุดที่ มันเหมือนที่จะบอกให้กับสังคมรู้ว่า อันนี้แหละ ถ้าเราทำบทบาทสองบทบาทนี้ให้ชัดเจนเนี่ย มันก็จะเป็น ตัวยาดำอย่างที่ว่า
อย่าทำที่ทำให้มีพลัง
ครับผม อันนี้อันนี้มองจาก ภาพที่ได้ฟังมาทั้งสามวันเนี่ย
ครับ
และก็ถ้าเรายึดตรงเงื่อนไขที่ว่า สัจจะ กับคิดสิ่งใดทำสิ่งใดเพื่อประโยชน์เราเขาและสังคมเนี่ย ก็จะ คิดว่าเป้าหมายตรงนี้ถ้าพวกเรามองชัดร่วมกันเนี่ย การที่จะ แสดงพลังถึงตัวตนของสสกเนี่ย มันน่าจะออกไปสู่สังคมที่ที่ชัดเจน อันนี้อันนี้มุมมองนะครับผม ไม่แน่ใจว่าอาจจะ ถูกต้องมากน้อยแค่ไหนยังไง
นี่ไม่ใช่คำถามนะ นี่เป็นการบอกว่าเนี่ยฟังที่มาที่ฟังมาเนี่ยเข้าใจ เหลือเวลาอีกสิบเก้าอีกเก้านาที ตั้งใจจะเลิกเที่ยงเป๊ะเลย เสียดายพี่อีกสองเดือนเอง พี่มีอะไรแนะนำน้องๆ
ไม่มีค่ะไม่มี ไม่มีไม่มีอะไรจะแนะนำอะนะคะเพียงแต่ว่าพอดีคุยกับผอ.ติ่งว่าเดิมเนี่ย input เราเนี่ยคือนโยบายที่เขากำหนดมา ให้ไปสู่ภาพ ก็คือเรื่องของเกษตรกรฉะนั้นเนี่ย ทีนี้ไอ้ไอ้นโยบายที่มันมาเนี่ยมันจะทำไปสู่ตรงนั้นมันอาจจะไม่ใช่ แต่ขณะนี้พอคสชมาเนี่ยเขามีภาพชัดตรงกับเรา คนที่ give input กับ process คือเราทั้งหมดเนี่ยขึ้นไป
ใช่ หนังที่ให้ดูนะคือ process ที่ให้คนประทับใจว่าหนังเรื่องนี้เป็นแบบนี้ แต่ผู้กำกับเนี่ยต้องมีภาพให้ชัดก่อนว่าอยากให้ผู้ชมเห็นอะไร แต่ถ้าผู้กำกับมีภาพไม่ชัดเนี่ยนะ ก็ไม่รู้จะถ่ายทำยังไง นั่นการถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยนะครับหัวใจในการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับสคริปต์ แล้วแต่ละสคริปต์เนี่ยต้องวาดออกเป็นการ์ตูนนะ ไม่เขียนเป็นบทนะ สคริปต์ในการถ่ายทำภาพยนตร์เขียนเป็นรูปภาพนะครับ แล้วต้องบอกเลยว่าในภาพนี้จะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง ขบวนการไปถ่ายทำเนี่ย ถ่ายยังไงก็ได้ให้ออกมาแบบเนี้ย นี่โอ้โหเนี่ยผมอยากให้ขอพูดออกมาผมพูด เหลืออีกเจ็ดนาที